วันเดียว 1,000 กิโลพรุ่งนี้นะฮะตี 4เราจะสตาร์ทจากที่นี่ฮะบางบัวทองนนทบุรี ไปยังอำเภอสะเดาด่านชายแดนนะฮะเพื่อที่จะข้ามไปนะครับมาเลเซีย 1,000 กิโลเมตรถ้วนๆนะหวดรวดเดียวกันไปเลย โอ้โหอันนี้ไม่ได้เล่นๆแล้วหาที่หลบด่วนตายแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิด สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางนะทริปแรกแห่งปีนะครับกับพาหนะคันใหม่ นี่เลยฮะทุกคนเราขอตั้งชื่อเขาว่าน้องบึกบึนนะฮะความถึกไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะ อย่างที่หลาย ๆ คนเห็นการใช้งานของบอลนะบอลจะพาเจ้าเวฟบึกบึนเนี่ยฮะไปลุยต่างประเทศนะครับเพราะที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามที่ทุกคนเห็นนะครับบอลจะซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองที่ประเทศนั้นๆแล้วขี่เที่ยวแบบ 2-3 เดือนนะเที่ยวจบก็ขายทิ้งไปเลยฮะไม่ต้องยุ่งยากเรื่องเอกสารและเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แต่ครั้งนี้เราอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ โดยการเอามอเตอร์ไซค์ป้ายทะเบียนไทยนี่แหละฮะเอาไปลุยในต่างแดน ซึ่งทริปแรกนะฮะเปิดประเดิมให้เจ้าน้องบึกบึนของเรานะ ก็คือลุยมาเลสิงคโปร์และอินโดนีเซีย หลายๆคนนะฮะอยากจะรู้มากเลยนะครับว่าเฮ้ยไอโครงส้มๆนะแล้วกับออปชั่นต่างๆนะครับนะฮะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับน้องบึกบึนมีอะไรบ้างนะ เริ่มต้นอันดับแรกกันเลยนะ ทุกคนก็จะเห็นนะโครงส้มๆนะฮะอันนี้นะฮะด้านหน้านะครับก็จะเป็นกันล้มนะฮะและบางครั้งนะฮะเวลาเราขับขี่นะครับเราก็จะมีเครื่องดื่มน้ำดื่ม อันนี้ฮะใส่ได้เลยฮะไม่ว่าจะเป็นขวดนะครับหรือว่าเป็นกระติกส่วนรูตรงนี้นะบ่อยครั้งมันก็จะหย่อนโทรศัพท์บ้างนะครับหย่อน power bank บวกกับข้างๆช่างเขาเจาะคอของเจ้าบึกบึนให้นะเปิดมาปุ๊บนี่ฮะทุกคนก็จะเป็น USB นะช่องไว้เสียบเพื่อชาร์จแบตในระหว่างการเดินทางได้นะฮะแล้วเราก็สามารถดึงสายชาร์จนะครับจากรูคอตรงนี้ฮะแค่มีสาย USB เสียบเข้าไปปุ๊บตลอดการเดินทางเราก็จะไม่หมดแบตแน่นอนนะและนอกเหนือจากนั้นนี่เลยฮะทุกคนปุ่มสีแดงๆคือช่างเขาเจาะมาให้เพิ่มนะครับก็จะสามารถเปิดไฟนะฮะมี2ปุ่มปุ๊บ อันบนนะเปิดไฟนะครับที่อยู่ข้างบนนะช่วยส่องสว่างในยามค่ำคืนส่วนปุ่มด้านล่างกดปุ๊บ ก็จะเพิ่มไฟสว่างที่อยู่ด้านล่างนะฮะมองให้เห็นถนนมากขึ้นแล้วก็ไฟด้านล่างเนี่ยฮะบอลใช้เป็นสีเหลืองเพราะว่าบางครั้งมีหมอกมีฝนไฟสีเหลืองนะฮะมันก็จะช่วยทำให้ทัศนวิสัยชัดขึ้นนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่สำหรับใส่ GoPro นะฮะเวลาที่เราถือนะครับเพื่อจะถ่ายในระหว่างการเดินทางอีกอันนึงนะครับทุกคนเป็นไฮไลท์ที่รถของบอลต้องมีทุกคันนี่เลยฮะทุกคนที่เจาะเบาะนะฮะ ปึ๊บนะฮะรุ่นนี้นะครับมีตัวฝาปิดให้ด้วยนะเพื่อให้เติมน้ำมันได้อย่างง่ายนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่เราสามารถเพิ่มในการเก็บสัมภาระได้นอกเหนือจากเป็นกันล้มตามที่บอกนะเช่นเดียวกับลังสีฟ้านะฮะทุกคนก็จะมีเหล็กนะครับที่จะมารองรับด้านใต้เพื่อวางลังตรงนี้ใส่พวกอุปกรณ์แคมปิ้งกางเต็นท์ต่างๆนะฮะตรงนี้ฮะสะดวกแล้วก็มีสายรัดตรงนี้ประมาณนี้ทุกคนปึ๊บนะฮะด้านนี้นะทุกคนที่เห็นนะที่ติดอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะก็จะเป็นกล้อง 360 องศานะตัวแท้งตรงนี้ฮะที่เห็นเป็นแท้งเหมือนกับแท้งไนตรัสแท้งไนโตรอะไรเงี้ยฮะตรงนี้ก็คือที่ใส่ขาตั้งกล้องนะทุกคนน้ำมันสำรองนะฮะอยู่ด้านท้ายนะครับน้ำมันสำรองเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยจะมีปั๊มอยู่ข้างหน้าไหมเราก็จะเผื่อไว้นะผมเผื่อ2ถังเลยเพราะว่าเผื่อไว้ว่าสำหรับการเดินทางรอบโลกอันนึงนะทุกคนทีเด็ดที่ชอบมากๆก็คือไฟท้ายเพราะว่าถ้าหากมีไฟท้ายแค่ของรถอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งไฟท้ายมันหมดนะฮะมันดับโดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็เลยต้องติดไฟท้ายอีกอันนึงสำหรับไฟเบรกไฟเลี้ยวนะฮะเสริมเข้ามานะครับเพื่อให้การขับขี่ของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะและอีกหนึ่งชิ้นส่วนที่สำคัญมากๆนะสำหรับตัวรถนะก็คือล้อนั่นเองนะครับผมแต่เมื่อกี้บอลลืมบอกไปนะนี่ฮะทุกคนเห็นอะไรไหมฮะนี่คือที่พักเท้านะฮะสามารถพับเข้าพับออกได้สะดวกนะเพราะว่าเราอายุ40กว่าแล้วนะบางทีนะขี่ไกลๆยาวๆนะครับก็จะเมื่อยก็บอลก็เสริมตัวนี้มาด้วยนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเดินทางแบบขวดรวดเดียววันเดียวเลยนะ700 800 1,000 กิโลเมตรนะตัวนี้ก็ช่วยเสริมได้ดีทีเดียวอ่ะส่วนล้อนะครับหลายๆคนก็จะถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้ล้อซี่ทำไมบอลใช้ล้อแม็กจากประสบการณ์ส่วนตัวนะแล้วแต่คนชอบแล้วกันฮะแต่ส่วนตัวเนี้ยล้อแม็กของแท้นะทุกคนก็จะทนทานเราลงหลุมหลายทีนะเขาก็ไม่แตกและที่สำคัญเมื่อพ่นสีนะสีส้มเห็นไหมฮะสวยนะฮะแล้วก็เนี่ยแก๊งวัยรุ่นอินโดด้วยนะอ่ะอีกอันนึงนะฮะสำหรับล้อนะครับก็คือยางไม่ว่าจะยางในยางนอกนะครับให้ใช้ของที่ดีมีมาตรฐานสากลนะบอลเลือกใช้ยางคาเมลซึ่งเราใช้งานจริงๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะฮะตลอด2ปีที่ผ่านมาบอลใช้แค่ยางคาเมลเท่านั้นทั้งยางนอกยางในนะของเขาเนี่ยฮะราคาถูกราคาประหยัดคุ้มค่ามากๆนะเมื่อเทียบกับอายุการใช้งานนะฮะราคายางในเนี่ยหลักสิบยางนอกเนี่ยหลักร้อยฉะนั้นเวลาเราใช้ฮะไม่จำเป็นต้องรอให้ดอกยางล้นเราก็สามารถเปลี่ยนได้สบายเงินในกระเป๋าคุ้มค่ามากๆนะกับสายประหยัดนะแล้วดอกยางที่ดีเนี่ยมันจะช่วยในการขับขี่ให้ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังบางช่วงน้ำเจิ่งนองนะหรือว่าเดินทางแบบลากยาวนะฮะทางแบบไกลๆเนี่ยมันก็มีความร้อนยางที่ดีมีมาตรฐานนะฮะอันเนี้ยของเขามีทั้ง ISO มีทั้งมอก.ที่เป็นมาตรฐานที่สำคัญมากๆนะยังไงก็ฝากไว้นะเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับตลอดปีนี้ทั้งปีเราก็จะเดินทางไปในทุกเส้นทางหาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตพร้อมกับยางคาเมลนี่แหละฮะก็นี่แหละฮะคือทั้งหมดนะของน้องบึกบึนนะซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็พร้อมที่จะออกไปลุยในต่างแดนกับบอลแล้วนะแต่ก่อนที่จะไปลุยยังมาเลเซียนะเราประเดิมทริปแรกด้วยการเดินทางนะฮะรวดเดียวนะครับเป็นทริปตูดเหล็กวันเดียว 1,000 กิโลอย่างที่บอกไปนะยางเรานะพร้อมที่จะลุยอยู่แล้วนะมาดูกันว่าพรุ่งนี้นะตี 4เราจะสตาร์ทจากที่นี่ฮะบางบัวทองนนทบุรีไปยังอำเภอสะเดาด่านชายแดนนะเพื่อที่จะข้ามไปนะครับมาเลเซีย 1,000 กิโลเมตรถ้วนๆนะหวดรวดเดียวกันไปเลยมาดูนะว่าการเดินทางพรุ่งนี้เนี่ยจะเจอเรื่องราวอะไรที่ไม่คาดคิดที่จะเป็นอุปสรรคในระหว่างทางบ้างหรือว่าเราจะถึงอย่างปลอดภัยนะค่าน้ำมันจะกี่บาทนะฮะไว้มารอดูกันกับรถคันใหม่ของเราไปฮะพรุ่งนี้ลุย
What about our good times? What about our late nights?
Are you really leaving me for someone else? I want to let you know. Oh, you can call my name and I'll come running back to you, running back to you.
อรุณสวัสดิ์ครับผมตื่นกันแล้วยังเนี่ยตอนนี้ก็ตี 5นะทุกคนแต่เราตื่นตั้งแต่ตี 4กว่าเลยนะเพื่อมาทำภารกิจตูดเหล็กนะวันนี้บอลจะหวด 1,000 กิโลเมตรจากบางบัวทองนนทบุรีไปยังด่านสะเดานะฮะชายแดนมาเลเซียที่จังหวัดสงขลานะครับทุกคนมาดูกันนะว่าเราจะไปถึงเนี่ยกี่ทุ่มตีเท่าไหร่จะใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงนะแล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ยจะกี่บาทตีไปเลยถังแรกเราเติมมาเต็มๆแล้วนะฮะ150 บาทนะมาดูกันว่าไอ้ถังแรกเนี่ยจะไปหมดที่จังหวัดไหนนะ ไอ้เจ้าเวฟของเราจะประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะไปฮะทุกคนลุย วู้ฮู้ ดีดดีดดีดเรียกพลังหน่อยยังงัวเงียอยู่ ถ้าถามว่าตอนนี้เมื่อยตูดไหมบอกเลยว่าไม่นะแต่โคตรหนาวครับทุกคน เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ย 6:30เข้าสู่เขตจังหวัดสมุทรสงคราม วู้ฮู้ หนาว สวัสดีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์มาแล้วทุกคนพอให้เราได้เล็งถนนนะการขี่มอไซค์มันก็ต้องเล็งถนนนะดูหินดูกรวดแล้วช่วงนี้เส้นพระราม 2เนี่ยถนนพื้นผิวขรุขระมากนะใครมาเส้นนี้ก็ขับขี่ระมัดระวังนะครับทุกคน 7:30เพชรบุรีแล้ว9 โมงเข้าสู่เขตประจวบคีรีขันธ์แล้วจ้าไปกันต่อ เติมนี้เลยฮะมีรู ครับทุกคนนะตอนนี้เราก็อยู่ในเขตอำเภอหัวหินนะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราหวดไอ้เจ้าน้องบึกบึนนะมา200กว่ากิโลนะเพิ่งเติมถังที่2นะถังแรกเมื่อวานนะที่เราเติมเต็มถังมานะจริงๆยังเหลืออีกขีดหนึ่งนะทุกคนยังไปต่อได้อีก 20-30 โลเห็นจะได้นะแต่ว่าเราก็เติมไว้เลยนะเดี๋ยวไปหมดกลางทางนะมาดูกันนะว่าท้ายที่สุดนะครับเราจะเสียค่าน้ำมันเนี่ยตลอด 1,000 กิโลเมตรเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแวะนะฮะหาอะไรรองท้องนะครับกินอะไรเบาๆก่อนแล้วกันนะเติมพลังแล้วเดี๋ยวไปกันต่อ เติมพลังมื้อเช้ากันแบบเบาๆก่อนนะทุกคนด้วย daily sandwich แล้วก็กาแฟกระป๋องโปรดนะจะได้ขับขี่แบบกระปรี้กระเปร่านะลากยาวไปอีก700กว่ากิโลเมตรแล้วนี่ฮะต้องไม่ลืมเติมนะวิตามินให้ร่างกายด้วยนะร่างกายจะได้แข็งแรงนะฮะเอาอะไรเข้าร่างกายก็ต้องของดีมีประโยชน์เช่นเดียวกับมอเตอร์ไซค์นะเราก็ต้องเลือกอะไรนะเลือกชิ้นส่วนรถนะให้ดีมีคุณภาพนะอย่างยางคาเมลนะที่บอลเลือกใช้นะครับบอกได้เลยยางเขาราคาไม่แพงแล้วก็คุ้มค่านะอย่างเส้นพระราม2ที่เราขี่มานะเขากำลังทำถนนนะฮะพื้นผิวถนนไม่ราบเรียบนะครับยางดีนะฮะดอกยางยังดีอยู่เนี่ยมันทำให้ทรงตัวในการขับขี่ง่ายและปลอดภัยนะครับแล้วก็ยางคาเมลเนี่ยไม่ต้องรอให้ดอกยางเฮี้ยนก็สามารถเปลี่ยนได้เพราะของเขาเนี่ยราคาถูกไม่แพงแต่คุ้มค่าได้มาตรฐานสากลนะมีเครื่องหมายมก.รับรองนะบอกได้เลยนะฮะขับขี่ปลอดภัยมั่นใจทุกเส้นทางนะฮะเดี๋ยวเติมพลังแล้วก็ไปกันต่อฮะเหลืออีก700กว่ากิโลเมตรไม่รู้จะถึงกี่ทุ่มเลยค่อยว่ากันฮะ ไปครับทุกคนเติมพลังแล้วก็ไปลุยกันต่อวู้ฮู้ เมื่อยใช้ได้เลยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางสะพานนะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะขี่มาได้นะเกือบ400กิโลเมตรแล้วตอนนี้ก็ 11:30 นะก็ใกล้จะได้หิวข้าวแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเติมน้ำมันถังนี้นะฮะเป็นถังที่3นะฮะแล้วเดี๋ยวเราหวดเข้าจังหวัดชุมพรใกล้ถึงแล้วฮะแล้วเดี๋ยวไปหาแกงปักใต้ที่จังหวัดชุมพรกินกันฮะ โคตรเมื่อยเลยครับพี่น้อง ถึงแล้วนะตอนนี้เที่ยงนะเข้าสู่เขตจังหวัดชุมพรนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวยังต้องไปอีกไกลแต่ตอนนี้หิวมากๆมากครับพี่น้องไปหาแกงใต้ร่อยๆกินกันว่าไป สวัสดีครับ ข้าวหลัดแกงครับอ๋อเบยเม็ดแล้วนะ <laughs> ไอ้นี่แกงส้มได้กับนี่ อ๋อเอาแกงส้มกิ้วตัวสั้นไหมเหรอ <laughs> ขอบคุณครับ ชื่นใจฮะทุกคนต้มไก่นะจานเบลเลอร์นะฮะแล้วก็แกงส้มราดข้าวมาอีกอย่างเยอะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะฮะเวลาเราเข้ามายังภาคใต้นะผักจานเบลเลอร์นะพร้อมกับเนี่ยฮะน้ำพริกอีกหนึ่งชุดนะอันนี้คือฟรีนะทุกคนแล้วที่เห็นเนี่ยฮะอย่าคิดว่าแพงนะหมดนี่เลยนะทุกคน60 บาท ครับ ไปแล้วนะครับมีโอกาสเดี๋ยวแวะมาใหม่ <laughs> ไปฮะทุกคนลุยกันต่อตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะอิ่มแล้วก็นั่งรอย่อยนะ อีกอย่างเราต้องการพักไอ้เจ้าน้องบึกบึนด้วยนะให้เขาได้พักหน่อยเล่นเพิ่งออกมาใหม่ๆก็หวดกันเป็นพันโลวันเดียวเลยนะจากนี้ไปนะฮะยังเหลืออีก580กิโลเมตรนะฮะ
เอ้าพี่บอยใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาถึงนี่แล้วเหรอ
ถึงนี่เรามาถึงนี่ติดตามอยู่เหรอ
นี่พี่บอยเที่ยวไทยพี่บอยเที่ยวไทยมีรถคันใหม่
โอ้ติดตามกันเลย
ดูรีวิวมาเมื่อคืนนี้รถคันใหม่
โอเคโอเคเติมน้ำมันก่อน95เต็มถังเลย ขอบคุณที่ติดตามนะครับโอเค
เฮ้ยขอ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่
ถ้าชนะครับ
ท่าชนะนะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมตอนนี้เลยครึ่งทางมาแล้วนะแต่หนทางยังยาวไกลเพราะตอนนี้ก็คือบ่าย 3กว่าไปแล้วใกล้จะเย็นแล้วนะก็มาดูกันว่าค่าน้ำมันนะเดี๋ยวปลายทางก็จะเท่าไหร่นะเดี๋ยวเติมเสร็จแล้วก็ไปลุยกันต่อยาวๆสุราษฎร์ธานีแล้วกับป้อมเคยเห็นไหมรถคนมีรูเคยเห็นไหม โอเคขอบคุณที่ติดตามนะ
เอาครับเดินทางปลอดภัย
ครับ ครับไปเลยนะไป ลุย
ยกเย้
โอเค ไปกันต่อน้ำมันเต็มถังแล้วลุยวู้ฮู้
We are young, we are free, down for the ride. Might be over tomorrow, but we got this day forever. Do you hear that sound? Can you feel the music? Let's get wild. We're magic, you and I. They call us reckless, but we don't mind.
6:30แล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเกิดของบอลเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือนครศรีธรรมราชนะแล้วตรงนี้นะอยู่ห่างตัวอำเภอทุ่งสงนะนิดเดียวนะประมาณ10 กิโลเมตรนะแล้วตอนนี้คือหิวมากๆแล้วทุกคนนอกจากไอ้เจ้าน้องบึกบึนนะที่จะเติมน้ำมันนะเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเมืองนะแวะไปนิดนึงมีร้านเด็ดที่บอลกินตั้งแต่สมัยตอนเด็กตัวเล็กๆนะไม่รู้วันนี้เขาเปิดอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันฮะเหลืออีก200กว่ากิโลนะทุกคนกว่าจะถึงนะโคตรเมื่อยเลยจะไป สะเดา วันนี้ถึงนะแต่ถึงที่เดี๋ยวไหนไม่รู้ <laughs> อีไปมาเลไปเที่ยวมาเลแอบลุ่นไว้เปิดไหม <laughs> ผมเข้มาแต่นนนี่ผมมีไปสะเดาถึงมันขำตรงนี้พอดีถึงเหนื่อยเลี้ยวมากินโยแล้ว กับผมเอาเส้นเรื่อง
เรื่องใส่ไข่พิเศษ
กับผมพิเศษของพิเศษ <laughs> เอาพัดกับขอบคุณกับพัดใจนะคือมาเรามากินตั้งแต่ประถมนะม.1 นะลุงพามาร้านนี้นะแล้วก็อร่อยทุกครั้งที่เรามาทุ่งสงนะนี่คือเส้นเหลืองนะทุกคนเส้นเหลือง ไม่ใช่เส้นบะหมี่นะฮะเป็นเส้นเหลืองที่เราแบบกินประจำก็คือเส้นเหลืองผัดซีอิ๊วนะฮะก็จะคล้ายๆกับผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะฮะคล้ายๆประมาณนั้นบอกได้เลยว่าที่นี่อร่อยมากโดยไม่ต้องปรุงเลยนะมากี่ทีก็กินตลอดนะฮะแล้วก็ไม่แพงเปิดมา30 กว่าปีแล้วอ่ะเดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะขอกินก่อนไม่ไหวหิวอ่ะมาแล้วทุกคนอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับหมี่ฮกเกี้ยนนะแต่ว่าจะไม่แฉะขนาดหมี่ฮกเกี้ยนนะครับผมว่ากำลังอร่อยเลยเนี่ยฮะเส้นอันนี้เป็นเส้นเหลืองนะฮะสไตล์ปักใต้นะ อุ้ยร้อนๆนะ ร้านเนี้ยกลมกล่อมกำลังพอดีนะบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงนะอ่ะเดี๋ยวกินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวกินเผื่อนะแล้วก็ไปกันต่อครับเหลืออีก200ประมาณ240กิโลเมตร ลุย ไปต่อฮะทุกคน2 ทุ่มแล้วเราก็นั่งเอื่อยจนเขาเก็บร้านนะทุกคน ไปฮะลุยกันต่อกับอีกประมาณ250กิโลเมตรนะเราจะถึงเที่ยงคืนหรือเปล่าไม่รู้นะ ถึงพัทลุงแล้วน้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลเอาเฮ้ยฝนตกทุกคนเฮ้ยตอนเช้าหนาวตอนบ่ายร้อนพอค่ำเนี่ยฝนตกใส่เลยหยุดแล้วนะทุกคน ตกมาพอให้ชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วก็ตกมาพอให้เราได้ขายนะนี่ไงทุกคนเราเจอทุกสภาพถนนนะทั้งถนนที่แบบเป็นแตกระแหงนะฮะเขากำลังขูดพื้นคอนกรีตนะหรือแม้กระทั่งถนนที่เปียกจากฝนที่ตกลงมาเมื่อกี้เราก็ขับขี่มั่นใจเพราะยางเรามีคุณภาพดอกยางอย่างแน่นทุกคนไม่ต้องกลัวลื่นเห็นไหมขับขี่ปลอดภัย <laughs> โอ้โห ยังหนักอะอยู่ๆตกมาอย่างหนักอะโอ้โหอันนี้ไม่ได้เล่นๆแล้วหาที่หลบด่วนโอ้โหทุกคน ดูดิ โอ้โห คือสงสัยพระพิรุณเขาอยากจะให้เราขายเยอะๆขายหนักๆนะตกมาหนักๆนะเราจะได้ขายยางว่ามันรีดน้ำดีนะไม่ลื่นนะแต่ไม่ไหวนะนี่ดีนะเจอปั๊มนะแบบตกแบบเปียกแบบ โอ้โหตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวไปต่อไม่ไหวแล้วต้องหลบเพราะว่ากลัวกล้องเปียกจังหวะซิทคอมมากเลยอะพอบอกว่าฝนตกนิดเดียวนิดเดียวให้โฆษณายางสักพักพอ5 นาทีก็นั้นแหละตูมเนี่ยลุงเปียกซก
พญาแถนปล่อยคิว
อ๋อพญาแถนหนูนะพออยู่ในปั๊มเนี่ยพอมีที่หลบฝนแค่1 นาที2 นาทีฝนหยุดละ
ก็รู้ไงว่าลุงถ่ายเสร็จแล้วก็เลยแบบอ๋อไม่เป็นไรปิดก๊อกน้ำดีกว่า
โอ้พญาแถนปิดก๊อกน้ำเนี่ยทุกคนเราหนาวเราต้องการความอบอุ่นจากหวานใจ
ต้องกลับมาแล้วแหละ
ไอ้ยาถ้ากลับมาไม่ได้เดี๋ยวต้องไปทำภารกิจก่อนลุงจะไปมาเล่ลุงจะไปมาเล่
ทำไมดูดีดาไม่มีหนูแล้วทำไมดูดีดา
อ๋อไม่มีดูแล้วดูดีดาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลุงไปต่อแล้วเดี๋ยวมันจะค่ำดึกแล้วไปฮะไปดีกว่าลุยกันต่ออันนี้แหละของจริงทุกคน <laughs> ถนนเปียก ยางคาเมลของเขาดีไม่ลื่น <laughs> ถนนเปียกก็ไม่ลื่น <laughs> ดอกยางเราดีมีคุณภาพแต่คนตอนนี้หนาว โอ้โคตรเมื่อยเลยทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึงหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะ จังหวัดสงขลาและตอนนี้ก็คือ5 ทุ่มแล้วนะฮะและครั้งนี้จะเป็นการเติมน้ำมันครั้งสุดท้ายมันเหลืออยู่หน่อยนึงนะ ก็เติมไป 40 บาทก็พอนะ ซึ่งจากที่หาดใหญ่นะ ไปที่ด่านสะเดาเนี่ยครับระยะทางนะประมาณ 50 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ยังไงเนี่ยเหลือๆสบายๆอยู่แล้วฮะโลนะ สะเดาตรงด่าน ประมาณนั้น นะ
แค่นี้พอไหมคะ
พอครับได้อยู่ขอบคุณมากนะฮะ ทุกคนตามนี้ฮะสรุปค่าน้ำมันกันดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยเราเติมครั้งสุดท้ายแล้วนะเบ็ดเสร็จรวมค่าน้ำมันนะในการเดินทาง 1,000 กิโลถึงแม้ว่ายังไม่ถึงนะค่าน้ำมันทั้งหมดเนี่ย795 บาทเย่นะนี่แหละทุกคนเหตุผลที่บอลเลือกใช้รถเล็กรถแม่บ้านนะรถเวฟนะเพราะว่าของเขาประหยัดน้ำมันถ้าเราใช้คันใหญ่ขึ้นมันก็เปลืองมากขึ้นตามนี้ทุกคนไปฮะลุยกันอีก50 กิโลเมตรสุดท้าย ไปยกสุดท้ายลุยกันต่อวู้ฮู้ ถึงแล้วจ้า อันนี้จะเป็นเมืองชายแดนนะทุกคนด่านอยู่ข้างหน้าเรานะตอนนี้บรรยากาศยามค่ำคืนนะก็จะเงียบหน่อยนะ ไปฮะทุกคน ไปปิดคลิปกันที่ด่านดีกว่า โอ้ยโคตรเมื่อยตูดเลยทุกคนกับเวลา 19 ชั่วโมงนะตอนนี้เที่ยงคืนนะที่เราหวดมาจากนนทบุรีตั้งแต่ตี 5นะแต่แล้วเราก็มาถึงจนได้นะที่นี่นะครับอำเภอสะเดานะฮะจังหวัดสงขลาห่างไปอีกนิดเดียวเท่านั้นนะก็จะเป็นประเทศมาเลเซียนะคืนนี้ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวหาที่พักนอนนะแล้วมารอติดตามดูใน EP หน้านะว่าบอลจะเข้ามาเลเซียราบรื่นหรือเปล่าและอย่างที่บอกไปนะฮะทริปนี้เราจะพาน้องบึกบึนนะไปยังสิงคโปร์และอินโดแบบด้นสดนะครับมารอดูว่าเราจะสามารถเข้าไปยังอีก 2-3 ประเทศที่ได้บอกไปได้หรือเปล่านะไงก็ขอขอบคุณนะทุกคนที่ติดตามรวมทั้งยางคาเมลด้วยนะที่เข้ามาสนับสนุนการเดินทางนะยางของเขานะยางดีมาตรฐานสากลมีมอก.รับรองและบอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่าประหยัดมากๆนะไม่แพงนะทำให้เราได้ออกไปหาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตในทุกเส้นทางสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าบอกได้เลยลุ้นสนุกมันแน่นอนบ๊ายบายขอต้อนรับเข้าสู่ทริปต้อนรับน้องใหม่เจ้าเวฟบึกบึนขี่เวฟลุยเดียวมาเที่ยวมาเลเซีย Welcome to ปีนัง